มาครับ มาครับ มื้อนี้ครับ พ่อพ่อแม่ครับ มื้อนี้น้องภูมิได้ไก่บ้านมาครับ มื้อนี้สิต้มใส่กับใบแข้งเนี่ยผมนี่ เพีย เบิ่งครับ สิต้มซดน้ำฮ้อนๆ จักหน่อยครับผม มาครับมา เดี๋ยวน้องภูมิสิพาไปต้มไก่บ้านใส่ใบแข้งแซ่บๆ ครับ มาครับ หม้อเดือดแล้วครับผม เพิ่นน่ะ เบิ่งครับ ใส่ข่าตะไคร้ครับผม ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไปครับผม พี่ ปิดฝารอเครื่องหอมครับผม บัดนี้ครับ บัดที่นี่สิได้เอาไก่เฮาลงครับบัดนี้ มาครับ บัดนี้ครับ เครื่องหอมเรียบร้อยแล้วล่ะครับผมนี่ ที่นี่เฮาสิใส่ไก่ลงไปครับผม เพีย ใส่ลงไปครับ นี่ รอไก่สุกจักหน่อยครับผม มาที่นี่ครับ รอไก่สุกจักหน่อยครับ ปิดฝาไว้ครับ มาครับ เพีย ไก่เฮาเปื่อยแล้วครับผมนี่ มาที่นี่สิใส่ใบแข้งครับ เพีย กับบักพริกครับผมนี่ มึงครับ กับบักเขือเทศครับผม ใส่ลงไปครับ ส้มๆ ครับผม ปลาแดกหน่อยครับ เดี๋ยว นี่ครับ ปลาแดกจักหน่อยครับ นี่ครับ ใส่ลงไป นัวๆ ครับผม นี่ ใส่เกลือจักหน่อยครับผม ใส่ผงนัวจักหน่อย นี่ กินแล้วสมไปลุยดีแท้เนาะครับผม เดี๋ยวน้องภูมิชิมเบิ่งกันครับบัดนี้ มาครับมา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม บัดนี้ ใส่ผักครับผม นี่ต้นหอมครับ ใส่ลงไปครับผม นี่ ครับบัดนี้ ปิดฝาไว้จักหน่อยครับผม มาที่นี่ก็แล้วเลยละครับผม เดี๋ยวถ้ามากินแซ่บๆ กับน้องภูมิครับ เบิ่งครับ เบียร์ จังได๋บัดนี้เฮา เอาครับ